สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับช่อง Madmosz คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนเงินวิ่งเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่คุณทำงานแทบตาย เงินก็ยังไม่พอใช้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วมากมาย จงคบค้ากับความร่ำรวย โดย Jim Kim หนังสือที่ไม่ได้บอกให้คุณแค่หาเงิน แต่ให้คุณเข้าใจเงินเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ด้วยการที่ค้นพบกฎการอาศัยอยู่ร่วมกับเงิน โดยมองว่าเงินก็เปรียบเสมือนบุคคลที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตนเอง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้เงินแบบเดือนชนเดือน บริหารเงินไม่เป็น จนไม่มีเงินเก็บหรืออยากลงทุนอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้ช่องทาง หนังสือเล่มนี้คือคำตอบ ถ้าเราใส่ใจและระมัดระวังกับการใช้เงิน เงินก็จะซาบซึ้งและชักชวนเงินอื่นให้เข้ากระเป๋าของผู้ที่เป็นเจ้าของ โดยเนื้อหาข้างในจะรวบรวมข้อคิด ประสบการณ์ หรือวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องเงินในทุกแง่มุม ในทางเศรษฐกิจ การจะเข้าใจคุณสมบัติของเงินได้ต้องใช้ความรู้หลากหลาย แต่ว่าไม่มียุคสมัยใดที่ความรู้เรื่องการจัดการการเงินจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นพิเศษ การแก้ปัญหาเรื่องเงินนั้นสำคัญมาก จึงต้องมีสติอย่างหนักแน่น ถ้าปล่อยปละละเลย เงินก็จะมองข้ามตัวเราไปเช่นกัน เงินปกป้องและได้ช่วยทำให้มีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น สิ่งนี้เป็นคุณค่าทั่วไปของเงิน แต่ว่าการจะรักษาคุณค่านี้ไว้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่มีทางที่จะหาเงินจำนวนมากได้จากแนวคิดตื้นเขิน ใช่ว่าทุกคนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จนเข้าใจ จะเป็นคนรวย หรือมีอิสรภาพทางการเงินได้ทันที แต่ว่ายิ่งมีอายุน้อยเท่าไหร่ แล้วตระหนักถึงคุณค่าของหนังสือเล่มนี้ จนลงมือปฏิบัติตาม ก็จะมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้มากเท่านั้น และอย่างน้อยที่สุด คนที่เข้าใจคุณค่าดังกล่าว ชีวิตในอนาคตจะต้องแตกต่างไปจากตอนนี้แน่นอน แนวคิดหลักของหนังสือ 1. เงินคือบุคคล Jim Kim สอนว่าเงินมีชีวิต ถ้าคุณดูแลมันดี มันก็จะอยู่กับคุณ ถ้าคุณพูดแต่คำว่าไม่มีเงิน เกลียดเงิน ไม่อยากเป็นคนรวย เงินจะไม่อยากอยู่กับคุณ เหมือนเพื่อนที่คุณพูดจาไม่ดีด้วยตลอด เขาก็จะหนีคุณไป 2. อย่ามองเงินแค่สิ่งของ ให้มองเป็นพลังงาน ถ้าคุณใส่พลังลบกับเงิน เช่น กลัว ไม่กล้าจับ ไม่กล้าใช้ เงินจะกลายเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ใจมากกว่าความมั่งคั่ง ข้อคิดลึกซึ้ง 3. ความร่ำรวยไม่ได้เริ่มจากเงิน เริ่มจากความคิด คนที่จนไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะไม่มีระบบความคิดของคนรวย Jim Kim บอกว่า จงฝึกสมองให้คิดเหมือนคนที่มีเงินแล้ว หยุดพูดว่าไม่มีเงิน ทุกครั้งที่คุณพูดแบบนั้น มันคือการย้ำกับสมองให้เชื่อว่าคุณไม่มี เปลี่ยนคำพูดเช่น ไม่มีเงินเลย เป็นกำลังสร้างเงิน ไม่ซื้อไหว เป็น ขอวางแผนก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อ คนรวยสร้างระบบไม่ใช่แค่หาเงิน คนจนหาเงินมา ใช้หมด คนกลางทาง ออมเงิน คนรวย เอาเงินไปสร้างระบบให้เงินทำงาน เช่น ธุรกิจ หุ้น อสังหา Jim Kim มีเป้าหมายสร้างเงินต้น100 ล้านเป็นตัวอย่าง คุณไม่ต้องรวยด้วยความเร็ว แต่ต้องรวยด้วยระบบ คนรวยไม่ได้รีบรวย แต่เขาทำแบบเดียวกันซ้ำๆจนชนะเกม มุมมองเชิงจิตวิทยา 10. รู้จักเกมของเงิน เงินเหมือนเกมที่ต้องเข้าใจกติกา เช่น ดอกเบี้ยทบต้น การบริหารความเสี่ยง ถ้าไม่เข้าใจกติกา คุณก็เล่นแพ้เสมอ ความกลัวทำให้คุณพลาดโอกาส คนส่วนมากกลัวผิดพลาดจนไม่กล้าทำอะไรเลย Jim Kim บอกว่า คนที่ไม่เคยแพ้เลยคือคนที่ไม่เคยกล้าเลย บริจาคเท่ากับสะท้อนความมั่งคั่ง คนที่ให้คือคนที่รู้ว่าตนมีพอ พลังการให้จะยิ่งดึงดูดความอุดมสมบูรณ์กลับมา แล้วเราควรเริ่มยังไง 1. หยุดพูดลบกับเงิน เริ่มพูดดีๆกับเงิน 2. เขียนแผนทางการเงินของตัวเองออกมาแม้ยังมีเงินไม่มาก 3. แบ่งเงินให้เป็นระบบแม้เริ่มจากเดือนละ 1,000 บาท 4. ศึกษาเรื่องการเงินแบบจริงจัง สม่ำเสมอ 5. หาคนต้นแบบที่มีวิธีคิดเหมือนกับที่เราต้องการเป็น สรุป จงคบค้ากับความร่ำรวยเหมือนคุณคบเพื่อนดีๆสักคน ยิ่งคุณเข้าใจมัน เคารพมัน ปฏิบัติต่อมันอย่างมีวินัย ความร่ำรวยจะกลายเป็นเพื่อนที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต